สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุกูสุคนพี่น้อง ที่ก็ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้าพี่น้องจ๋ามาวัดจ้ามื้อนี้เป็นวันพระวันศีลเนาะมื้อนี้เป็นศีลดับจ้าสิบสี่ค่ำเนาะ คำทางอีสานเฮาเขาก็เอิ้นว่าเฮ็ดบุญเข้าประดับดินเนาะจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อจ้ามาสาธุอนุโมทนานำกันเด้อจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดจ้าพี่น้องจ๋า ก็สิเงียบเนาะจ้าคนก็ยังมาบ่หลายเนาะจ้ามันยังเช้าอยู่เนาะเพราะว่าเฮาก็ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องจ๋า ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะคอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้าคึกคืนบ่จ้าบุญเข้าประดับดินปีนี้เป็นจั่งใดเนาะคอมเมนต์เข้ามาเว้าคุยกันได้เด้อจ้า ตอนนี้ก็หาก็หกโมงกว่าพี่น้องจ๋าคนก็ยังสิบ่หลายเนาะจ้า เฮาพากันพากันมาแต่เช้ายามมันสายเนาะ พอมาละคนก็ยังบ่หลายปกติวันศีลวันพระคนก็สิเต็มเด้อจ้าพี่น้องจ๋า คนก็สิมาเต็มเลยแหละ ทางนี้ก็สิเป็นโบสถ์ อันนี้เป็นวัดป่าเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแม่นบ่อ้าย อันนี้เป็นวัดป่า ตอนนี้คนก็เริ่มมาหลายแล้วจ้ะพี่น้องเริ่มสายแล้วเนาะเจ็ดโมงกว่าแล้วคนก็เริ่มมาเนาะพี่น้องจ้า หลาย จ้ะ คนก็เริ่มหลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าค่อยกะสิเว้าเสียงดังบ่ได้เด้อจ้าอยู่ในวัดเนาะ ก็ต้องสำรวมจักหน่อยเด้อจ้า นี่ก็กำลังใส่บาตรนะจ้ะพี่น้องคนสามีเข้าไปและเสื้อแดง มันก็จะมืดๆจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่จ้ะ ตอนนี้เขาเจ้าก็กำลังทยอยกันไปใส่บาตรเนาะ เฮาสิเข้าที่เฮาสิไปใส่ทีหลังดอกพี่น้องให้เขาเจ้าใส่ก่อน มันหลายคนหั้นนะ อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้ะพี่น้องผู้ที่รับชมอยู่ก็ได้เนาะใครบ่ได้ไปเฮ็ดบุญก็ได้อนุโมทนาสาธุก็ได้บุญนำกันเบิดสุผู้สุคนนะจ้า ก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิเว้าค้อยแหน่เว้าดังบ่ได้เด้อจ้า ว่าอยู่ในวัดในวาเนาะเฮาก็ต้องสำรวมแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ปิดไฟอยู่ ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสิได้หยาดน้ำแล้วก็สิเมื่อแล้วเด้อจ้า
อ้าวหยาดน้ำหยาดในแล้วครับเบ้ากลับเลยครับเด้อที่มากินข้าวกินปลาทุกเทียนสักวัน
หยาดน้ำแล้วแล้วจ้า จะกลับแล้วพี่น้องจ๋า สวัสดีได้ไหม
ครับ สวัสดีครับ
เพิ่นกำลังมาใส่ดอกไม้ให้ทาสพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้องจ๋าให้เพิ่นมาเอาดอกไม้ใส่เอาคำเข้ามาใส่เนาะก็สิเป็นแนวนี้ลักษณะแนวนี้แหละจ้าบ้านนอกคอกนาเฮากันแนวนี้แหละจ้าวัดกระตุงอยู่ติดกันกับโรงเรียนเนาะก็ได้ยินเสียงนักเรียนเนาะพี่น้องจ๋าจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขผู้สุขคนเด้อจ้าบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่จนเด้อจ้าสำหรับคนที่เข้ามาติดตามมารับชมเนาะหากคำว่าคำจาคำใดบ่สุภาพบ่ม่วนหูก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขผู้สุขคนจ้า